พระกริ่งรูปหล่อหลวงพ่อริ้ว วัดตลาดเกรียบ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อริ้วท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาสมถะวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาไสยเวทกับสองพระคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น คือหลวงปู่นาควัดระฆัง และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อริ้วเป็นพระรักสันโดษ มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ชอบเจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานอยู่ตามป่าช้าเป็นประจำ ท่านจึงเป็นพระเถระที่ทรงอภิญญา สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆ และมีผู้เห็นเป็นประจักษ์อยู่หลายครา ท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ ให้พรใครแล้วได้ดีกันทุกคน นอกจากนั้นท่านยังสำเร็จวิชาณปัดตลอด เวลาท่านจะลงกระหม่อมให้ลูกศิษย์ ท่านจะให้ลูกศิษย์นั่งบนแผ่นใบตอง เมื่อท่านใช้นิ้วมือจารอักขระตัวนะบนศีรษะของลูกศิษย์แล้ว เป่ามนต์ลงไป เมื่อลูกศิษย์ลุกขึ้นมา อักขระตัวนะจะไปปรากฏอยู่บนแผ่นใบตองอย่างน่าอัศจรรย์ พระกริ่งรูปหล่อหลวงพ่อริ้วองค์นี้เนื้อเงิน รุ่นฤทธิเดช ใต้ฐานอุดกริ่ง เสียงกริ่งดังฟังชัด เนื้อเงินสร้างน้อย หายาก พุทธคุณดีทุกด้าน โดยเฉพาะด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาด ผู้บูชามีประสบการณ์มากมาย น่าใช้น่าบูชามากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ